วันนี้นะคะ คุณป้าลิซ่าเพื่อนบ้านค่ะ เชิญมาทานข้าวที่บ้านตามธรรมเนียมคนสวีเดนนะคะ เราไปทานข้าวบ้านเขาก็ต้องซื้อดอกไม้หรือว่ามีของไปฝากด้วยค่ะ แต่ basic พื้นฐานของฝากนั่นก็คือดอกไม้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำหวานนะคะ ผสมกับน้ำค่ะ เขาเรียกว่า saft นะคะ ซึ่งน้ำ saft นี่นะคะ เขาก็จะมีเอาไว้ให้เด็กๆได้ดื่มกันค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมการดื่มของคนสวีเดนค่ะ คุณป้าลิซ่านะคะต้อนรับด้วยการทำ smörgåstårta นั่นก็คือแซนด์วิชเค้กค่ะ อันนี้นะคะไม่ใช่ของหวานนะทุกคน แต่มันเป็นอาหารของคาวค่ะ นั่นก็คือการทำแซนด์วิชนะคะ ให้เป็นรูปเหมือนเค้กแล้วก็มาตัดกันเหมือนเค้กแบบนี้กันเลยค่ะ แต่มันก็คือแซนด์วิชธรรมดาทั่วไปที่ตกแต่งแล้วดูดี ดูเลิศแล้วก็ดูน่าทานเลยค่ะ เด็กๆมาบ้านป้าลิซ่าทีไรกินเยอะทุกทีเลยค่ะ หลังจากที่รับประทานแซนด์วิชเค้กกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ธรรมเนียมของคนที่นี่ก็คือ เขาจะมานั่งคุยกันก่อนค่ะ ซึ่งช่วงนี้เด็กๆก็เล่นกันไปตามประสากันเลยค่ะ คุณป้าลิซ่านะคะ อดีตเป็นคุณครูในโรงเรียนอนุบาลค่ะ ก็รู้ใจเด็กๆมากเลยค่ะ ก็หาสีมาให้เด็กๆระบายค่ะ ตอนนี้นะคะไฮไลท์ก็คือเค้กค่ะทุกคน น่ากินมากเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นเค้กโรลไส้สตรอเบอรี่ค่ะ เคลือบรอบเค้กด้วยวิปครีม แล้วตกแต่งด้วยซอสสตรอเบอรี่เป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็โรยด้วยบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆนะคะ ซึ่งป้าลิซ่านะคะ ปลูกเองที่สวนเลยค่ะ คนวัยเกษียณที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะทำอาหารหรือว่าทำเค้กกันเองค่ะ ไม่ค่อยจะได้ซื้อแบบที่เมืองไทยกันเลยค่ะ เปิดปฐมฤกษ์ด้วยน้องซอนยาทุกครั้งเลยค่ะ ตามธรรมเนียมนะคะ ทั้งของหวานและของคาวนะคะ เขาก็จะให้แขกนั้นเป็นคนตักก่อนนะคะ ส่วนเจ้าภาพนั้นกินทีหลังค่ะ มารยาทของคนที่นี่นะคะ ก็คือเขาจะตักอาหารสำหรับพอทานนะคะ เขาจะไม่ได้ตักเยอะค่ะ ก็คือกินก็คือมาที่บ้านเขา เขามีเลี้ยงเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อิ่มก็ต้องกลับไปบ้านหาอะไรทานกันเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ